เรื่องราวของกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างในเรื่องของการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่การสร้างรายได้ให้กับสตรีในชุมชน
ภูมิปัญญาคือโบราณกาลมาแล้วก็คือคนเหล่าพัฒนานี้จะเก่งเรื่องลวดลาย ทุกส่วนที่มีที่เห็นลายนี้จะเป็นลายชนเผ่า แล้วก็ภูมิปัญญาที่ได้มาสลับลวดลายทำเป็นลายข้าวหลามตัดทำเป็นลายตัวมัดดอกพิกุลนี่ก็จะผสมผสานจากภูมิปัญญา
ย่านอัตลักษณ์ของผู้ไทยนะแม่ค่ะ เพราะว่าย่านไม่ได้ผู้สืบทอด และเยอะเฮอเด็กน้อยวัยรุ่นเขาเยอะเฮอรุ่นหลังนะฮู้จักว่าเวลาเฮาทอผ้าแต่ละผืนพ่อแม่เฮาผ้าเอ็ดมันยะในเลอนะคะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราเฮานะคือเยอะเฮอเป็นศูนย์รวมของผู้ไทยนะแม่ค่ะ
เชื่อว่าทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นและความเข้มแข็งของสตรีจะยังคงมีอยู่ไม่สูญหายไป หากสตรีไทยยังไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาตัวเอง